ตัวละครที่สำคัญในเรื่องไซอิ๋วที่โดดเด่นไม่แพ้กัน แต่มักจะไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่ นั่นก็คือม้ามังกรขาว หรือบางความเชื่อบอกว่าท่านมีนามว่าลาวเอี้ย โอรสองค์ที่สามของเจ้ามังกรเอาหยุนแห่งทะเลตงไห่ เป็นหนึ่งในตัวละครที่สำคัญในนิยายไซอิ๋วที่แฝงไปด้วยความหมายลึกซึ้งและคติธรรม บิดาของท่าน หรือเจ้ามังกรเอายุ่น เป็นหนึ่งในราชนิกูลของเผ่าพันธุ์มังกรที่ปกครองทะเลทั้งสี่ทิศ โดยแซ่อาวหรือแซ่เงา เป็นแซ่ของราชวงศ์มังกรที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน ม้ามังกรขาวตนนี้เคยก่อความผิดร้ายแรงจากการจุดไฟเผาไข่มุกวิเศษในตำหนักมังกร ซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าของทะเลตงไห่ การกระทำดังกล่าวทำให้เขาถูกตัดสินโทษประหารชีวิต แต่ทว่าเจ้าแม่กวนอิมผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาได้ขอชีวิตเขาเอาไว้และมอบโอกาสให้เขากลับตัว โดยสั่งให้เขารอคณะของพระถังซัมจั๋งที่ภูเขาเสือผานซาน เพื่อร่วมภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ในการอัญเชิญพระไตรปิฎก เมื่อคณะพระถังซัมจั๋งเดินทางมาถึงภูเขาเสือผานซาน ม้ามังกรขาวในร่างมังกรได้กินม้าพาหนะเดิมของพระถังซัมจั๋งลงไป และเกิดการต่อสู้ระหว่างซุนหงอคงศิษย์เอกของพระถังซัมจั๋ง การประทะในครั้งนั้นไม่มีฝ่ายใดชนะ จนกระทั่งเจ้าแม่กวนอิมปรากฏตัวขึ้น และบอกว่ามังกรขาวตนนี้มีชะตาที่ต้องร่วมเดินทางไปกับพระถังซัมจั๋งเพื่ออัญเชิญพระไตรปิฎก หลังจากนั้นพระถังซัมจั๋งจึงรับมังกรขาวไว้เป็นศิษย์ มังกรขาวจึงถอดเขาและแปลงเกล็ด แปลงร่างกลายเป็นม้าขาว เพื่อทำหน้าที่เป็นพาหนะสำหรับการเดินทาง แทนม้าตัวเก่าที่ตนได้ฆ่าไป ภารกิจในครั้งนี้ถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของม้ามังกรขาว จากผู้ที่เคยทำผิดพลาดสู่ผู้ที่ได้มีบทบาทสำคัญในภารกิจทางธรรม ม้ามังกรขาวมีบทบาทสำคัญตลอดการเดินทาง เพราะเขาไม่เป็นเพียงพาหนะที่ช่วยให้คณะพระถังซัมจั๋งเดินทางข้ามผ่านภูเขาและแม่น้ำต่างๆ แต่ยังมีบทบาทในการเผชิญหน้ากับศัตรูและอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการต่อสู้กับปีศาจกุยมู่หลาง ม้ามังกรขาวใช้ความฉลาดและไหวพริบ หลอกเอาดาบวิเศษมาจากปีศาจ และใช้ดาบวิเศษนี้ในการช่วยเหลือคณะเดินทาง นอกจากนี้ม้ามังกรขาวยังแสดงเห็นถึงความอดทนและความภักดีอย่างยิ่ง แม้ต้องเผชิญกับความยากลำบากและอันตรายสักเพียงไหน แต่เขาก็ไม่เคยละทิ้งหน้าที่ในการสนับสนุนและช่วยภารกิจ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ม้ามังกรขาวได้รับผลบุญเต็มเปี่ยม และได้รับแต่งตั้งให้เป็นม้ามังกรสวรรค์แปดเหล่า แม้ว่าเขาจะไม่มีอาวุธประจำตัวที่โดดเด่น แต่บทบาทของเขาในนิยายไซอิ๋วได้สะท้อนเห็นถึงความกล้าหาญ ปัญญา และความภักดี เรื่องราวของม้ามังกรขาวยังสะท้อนเห็นถึงการอภัย การเปลี่ยนแปลงตนเอง และการอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งเป็นแก่นสำคัญของนิยายเรื่องนี้ ถ้าคุณฟังชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราในช่องทางด้วยนะครับ วันนี้เป่งอ้านแชนแนลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ